กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันปารมี ไวจงเจริญ ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน วันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายงบ หกสิบเก้า วาระ สอง มาตรา สามสิบเก้า ทุนหมุนเวียน โดยเฉพาะในส่วนของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะคะท่านประธาน ดิฉันขอสงวนคำแปรยตินะคะ เพราะว่ากองทุนกยศในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาจะมีความผิดพลาด สร้างความนะคะลำบากให้กับผู้กู้เป็นจำนวนมากนะคะ มีความผิดพลาดนะคะในการบริหารงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบริหารข้อมูลหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เก็บเงินซ้ำซ้อนนะคะในประมาณเดือนกว่าๆนี้เองค่ะท่านประธานนะคะมีการหักยอดเงินซ้ำซ้อนกับผู้กู้นะคะทำให้ผู้กู้หลายรายเนี่ยบางคนเหลือเงินติดบัญชีศูนย์บาทเลยทีเดียว จึงขอนะคะสงวนคำแปรยติตรงนี้เพื่อกระตุ้นอยากให้กยศปรับปรุงการบริหารงานต่างๆนะคะให้ดีขึ้น แต่ดิฉันมีข้อสังเกตค่ะท่านประธาน ฝากข้อสังเกตไปยังนะคะคณะกรรมาธิการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านจุลพันธ์ต้องขออนุญาตนะคะเอ่ยนาม ซึ่งท่านก็เป็นกรรมาธิการนะคะด้วยและท่านกับดิฉันก็เราคุยกันประเด็นกยศมาหลายครั้งแล้วนะคะดิฉันมีข้อสังเกตเพราะว่า ขอสไลด์ค่ะ ในงบ หกสิบเก้า นี้นะคะกยศ ของบมา ห้าพัน กว่าล้านนะคะ และมาได้เพิ่มจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลรวมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆซึ่งดิฉันยังมีความกังวลค่ะท่านประธานคะ เพราะว่าจากเอกสารที่กยศเข้ามานำเสนอในคณะอนุกรรมาธิการด้านการศึกษา ซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในอนุด้วยนะคะ ดิฉันกังวลเรื่องจะไม่พอ ปล่อยกู้ให้กับผู้กู้ในปีการศึกษา หกสิบเก้า นะคะ ขอสไลด์ต่อไปค่ะ เพราะว่ากยศตั้งเป้าหมายนะคะว่าในปี หกสิบเก้า นะคะปีการศึกษา หกสิบเก้า จะปล่อยกู้ให้กับผู้กู้ หกแสน กว่าราย เป็นวงเงิน สี่หมื่น นะคะ หนึ่งพัน กว่าล้านบาท ทีนี้จากงบประมาณนะคะโดยรวมๆที่แม้รัฐบาลจะเพิ่มให้แล้ว ดิฉันยังกังวลว่าจะไม่พอเพราะว่า ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ในเอกสารนะคะที่กยศมานำเสนอในคณะอนุที่ดิฉันนะคะอยู่ในคณะอนุงบประมาณด้านการศึกษาด้วย ดิฉันทำเส้นสีส้มไว้ด้านขวาล่างนะคะท่านประธาน จะเห็นได้ว่า กยศเนี่ยคาดการณ์นะคะไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะต้องได้รับงบประมาณมาโดยประมาณเพิ่มสัก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆจึงจะทำให้เพียงพอแล้วก็มีเงินสดคงเหลืออยู่บ้าง แต่ตอนนี้นะคะจากข้อมูลที่ดิฉันได้มาว่ากยศได้งบมาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆจะยังคงไม่พอ น่าจะยังทำให้กยศดำเนินการไม่สะดวกนักนะคะยังมีผู้กู้อีกเป็นจำนวนมากนะคะที่รอความหวังจะต่อลมหายใจที่จะได้เรียนหนังสือต่อจากเงินทุนกยศนี้ดิฉันจึงขอเสนอนะคะข้อสังเกตนะคะท่านประธานไปถึงนะคะคณะกรรมาธิการและไปถึงนะคะท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์ซึ่งก็เป็นผู้กำกับ ดูแลกองทุนกยศด้วยว่านะคะแม้ว่าไม่กี่วันมานี้กยศนะคะออกนโยบายปฏิรูปครั้งใหญ่ซึ่งดิฉันก็เห็นด้วยนะคะแต่ดิฉันกลัวว่าจะไม่ครอบคลุมในบางประเด็นขอเสนอเป็นข้อสังเกตเพิ่มนะคะ ข้อที่หนึ่งรัฐบาลต้องจัดงบนะคะให้กยศอย่างเพียงพอเพราะว่า ตอนนี้ยังมีนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากนะคะท่านประธานที่ยังกู้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมีคนร้องเรียนมาที่ดิฉันเป็นจำนวนมากค่ะท่านประธาน ขอสไลด์หน้าต่อไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะท่านประธานคือนักศึกษาในกลุ่มสายสังคมศาสตร์นะคะเพราะว่านักศึกษาสายสังคมศาสตร์ไม่ได้อยู่ในนะคะผู้กู้ลักษณะที่เป็นความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศโดยตรงแต่จริงๆเขาก็จำเป็นนะคะสายสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ก็เป็นกำลังหลักที่จะช่วยพัฒนาประเทศด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในนะคะลักษณะ ที่สองหรือที่สามของหลักเกณฑ์กยศนะคะดิฉันกังวลเรื่องนี้นะคะเนื่องจากตอนนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยก็ค่อนข้างย่ำแย่มากนะคะท่านประธานดิฉัน คิดว่าเงินกู้กยศ จะเป็นสิ่งที่เป็นนะคะฟางที่เขาให้เส้นสุดท้ายที่จะช่วยให้ผู้กู้ที่ฐานะเศรษฐกิจย่ำแย่นะคะได้ ต่อลอยคออยู่ในทะเลจนถึงฝั่งได้จึงอยากให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้เป็นข้อสังเกตในการจัดงบในปีหน้าว่าขอให้จัดงบให้กยศอย่างเพียงพอ ข้อสังเกตที่สองรัฐบาลและบอร์ดกยศหรือคณะกรรมการบริหารกยศ ต้องกำกับดูแลกยศไม่ให้ผิดพลาดอีก อย่างที่ดิฉันนำเรียนท่านประธานไปนะคะว่าหลายเดือนที่ผ่านมากยศผิดพลาดหลายครั้งนะคะดิฉันหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะท่านประธานโดยเฉพาะยิ่งนะคะที่เป็นข่าวโด่งดังคือเรื่องการหักเงินกู้กับผู้กู้ซ้ำซ้อนนะคะจนผู้กู้บางรายเหลือเงินติดบัญชีศูนย์บาทไม่มีเงินซื้อข้าวกินดิฉันหวังว่าขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะของกยศ ข้อที่สามในระหว่างที่ระบบ DSL นะคะหรือดิจิทัลนะคะเอ่อ School Loan หรือ Digital Student Loan นะ DSL ของกยศยังไม่เสร็จเพราะว่านะคะเราคุยกันในสภาดิฉันก็อภิปรายในสภาหลายครั้งแล้วว่าระบบ DSL นี้จะเสร็จกุมภาพันธ์หกเก้า แต่ระหว่างนี้ที่ยังไม่เสร็จอีกหลายเดือนท่านประธานคะดิฉันขอฝากไปถึง คณะกรรมาธิการและนำเรียนถึงท่านจุลพันธ์นะคะที่กำกับดูแลเลยว่า ท่านต้องหาระบบมารองรับการเก็บข้อมูลผู้กู้ทุกประเภทเพราะกยศเนี่ยนะคะมีข้อมูลผู้กู้เยอะมากนะคะท่านประธานจำนวนผู้กู้กยศนี่เจ็ดล้านกว่ารายนะคะเปรียบเป็นธนาคารแล้วก็เหมือนดังธนาคารขนาดเล็กๆได้เลยระบบการเก็บข้อมูลจึงสำคัญมากค่ะท่านประธานแต่ระหว่างที่ระบบ DSL ยังไม่เสร็จเพราะจะเสร็จกุมภาพันธ์หกเก้าระหว่างนี้ กยศต้องหาระบบมารองรับนะคะการเก็บข้อมูลทั้งข้อมูลการเปลี่ยนลำดับการตัดชำระหนี้การปรับยอดหนี้การคำนวณหนี้ใหม่และการปรับโครงสร้างหนี้ให้มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์กับผู้กู้ทุกรายให้ได้ต้องทำให้ได้ค่ะเรื่องนี้ ประเด็นต่อมานะคะข้อสังเกตที่สี่กยศต้องเร่งคำนวณยอดหนี้ใหม่หรือรีแคลให้ครบทุกคนอันนี้ก็สำคัญมากค่ะท่านประธานเพราะตามกฎหมายใหม่ที่สภาแห่งนี้ออกมาในนะคะสภาชุดที่แล้วที่ลดเบี้ยปรับให้กยศ ซึ่งเป็นประโยชน์มากกับผู้กู้แต่กยศยังคำนวณหรือรีแคลให้กับผู้กู้เนี่ยยังไม่ครบที่ถูกแล้วต้องรีแคลทุกรายนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้กู้และอันต่อมาต้องเร่งคืนเงินกู้ให้ผู้กู้ทุกรายด้วยขอฝากข้อสังเกตสี่ข้อนี้นะคะให้ท่านประธานนะคะนำไปสู่กยศเพื่อให้เป็นนะคะ ต่อลมหายใจและช่วยให้ผู้กู้ทุกรายไปถึงฝั่งฝันการเรียนอย่างสำเร็จทุกคนขอบพระคุณค่ะท่านประธาน